คณะนักศึกษาศาสตร์ โปรแกรมนิเทศศาสตร์ กศบป รุ่น 12 ได้ร่วมกันจัดทำโครงการออกหน่วยเคลื่อนที่สู่ชนบท เพื่อเป็นประสบการณ์ให้สอดคล้องกับวิชาการสื่อสารเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น โดยคณะเราได้เลือกหมู่บ้านห้วยพึ่งตำบลท่าแฝกอำเภอท่าปา จังหวัดอุตรดิตถ์มาเป็นตัวจัดทำโครงการนี้ขึ้น วันที่ 21 ตุลาคม 2543 เวลา 10 นาฬิกาเศษ คณะเราได้ออกจากสถาบันราชภัฏไปยังบ้านห้วยพึ่ง เป็นระยะทางรวมประมาณ 110 กิโลเมตร ไปตามทางหลวงหมายเลข 1145 ผ่านสี่แยกวังศรีสูบ ไปทางเซดเดิล เขื่อนสิริกิติ์ ถึงอำเภอน้ำปาด ถึงสี่แยกเลี้ยวซ้าย เข้าไปข้ามสะพานแม่น้ำปาด ผ่านบ้านสวนมุ่งสู่ถนนรพช.อีกประมาณ 30 กิโลเมตร ตามเส้นทางนั้นเต็มไปด้วยแมกไม้ เป็นธรรมชาติถนนครุขระ การคมนาคมไม่สะดวกเท่าที่ควร ค่อนข้างลำบาก ไต่เขาสูง ส่วนใหญ่จะลัดเลาะไปตามขุนเขาที่สองฟากทาง เต็มไปด้วยไม้นานาพันธุ์ที่อุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่ผู้ที่ต้องการใช้ชีวิตวิเวกวังเวงสงบ หัวหน้าวิทูลอินทขันตีเป็นผู้นำคณะตระเวนสัมภาษณ์สอบถามวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวเรือนแพในอ่างน้ำเขื่อนสิริกิติ์ มีชีวิตความเป็นอยู่อย่างง่ายๆ แล้วอาชีพส่วนใหญ่นั้นจะหนีไม่พ้นเรื่องของการจับปลาจากการสอบถามนั้นเครื่องมือที่ใช้เอาใหม่
ใช้ชักลอก เวลาเราเอาลงเราก็มันมีตัวหมุนลงเนี่ย ก็ลงไปดูก็ได้ ศึกษาก็ดูกันยังได้เลย
แล้ว ในตอนไหนที่ว่าจะใช้ยกมันมีปลาหรือตอนยกตอนไหนก็ได้
ยกตอนเช้ากับตอนเย็น ตอนเช้าก็ตี 3แล้วก็เอายอลงเข้าไว้ เอายอลงเข้าไว้พอนี้พอตี 5แล้วก็ยกลง
ลมพองท่านนะ
แล้วมีเหยื่อไหม
มาลองก็เพิ่มว่าขี่มัน
ต้องใส่ อย่า
เหยื่อไม่ต้องใส่เลย
เป็นนะ
ให้ใส่ตะเกียง
ขี่จานนะให้ตื่นมาแล้ว
พอเราเอาผ้ายอลงปั๊บเราก็เอาตะเกียงหยอดลงขนาดนี้เรียงขนาดนี้
เพียงล่อ ปลา
ดูเล่น
แล้วปลามันพอเห็นเงาเห็นเงาปลามันก็มาเวียน
ก็อีก ช่วยหันมันขี่สักเตีย
รอบ ตะเกียง
ไม่ต้องมา
แล้วก็
พอแล้ว
เอายอขึ้น
บอก
ไม่เดี๋ยวนี้ออกทีวี
โอ้ยไม่ต้องถ่าย
โอ๊ย
ผู้ใหญ่บ้านมานะ เขาจะเอาอะไรสักอย่างมาไง
ไป มีคนทำ ชอบอะไรก็เป็นของเก่าใช่ไหมแต่เอามาดัดแปลงเป็นของใหม่
ส่วนใหญ่ถ้าเห็นจริงนะถ้าของเก่าก็เท่าไหร่ แต่สังเกตแล้วส่วนใหญ่จะมีของใหม่มากกว่า แต่มาอยู่นี่ก็เห็นแต่ของใหม่เยอะ ของเก่า
นี่ก็มาอยู่มาย้ายอยู่นี่เลยเหรอครับเนี่ย
ย้ายมาอยู่
แล้วไปรู้ที่ทางทางไหนที่ว่ามาอยู่ที่ได้รู้จากใคร
กับแฟน
แฟนคนทางไหน
แฟนเขาก็ลงไปที่นู่นไปเจอกันที่นู่นเขา
แฟนเขา
อ๋อแฟนคนทางนี้
ไปแต่งเขาเจอไปแต่งงาน
แฟนคนที่
คนนี้แล้วไปอยู่ข้างล่าง
กันกับแฟนคนที่นี่
จะ
ไปทำงานทางใต้
เขาไปทำงาน
ได้แล้วก็ อาหารหลักก็เป็นปลาอย่างเดียวเลยนะ
นี่ก็ไป
ส่วนมากอยู่ในน้ำอยู่ที่ปลาไม่ค่อยกินปลากันแล้วก็จะเอาอาหารอื่นกิน
อ๋อพวก
ขายคนทำป่า
หมู ไก่
แต่ป่ามันมีนะแถวนี้นะ
แล้วนี่จะเอาไปขายไหมเนี่ย
ไม่ขาย
ต้องทำให้เอง
นี่ก็ลงมานานละลงมาคือหยุดช่วงนี้หยุดพักวัน
แล้วอาชีพหลักที่เป็นที่จะอยู่ในเพียง
น้องจับแจงอู้
ที่เป็นเงิน
หมาเขางามจัง
เป็นรายได้อะไร
อาชีพหลักคนขึ้นที่นี่ใช่ไหม
ก็คนพื้นที่เขาทำไร่
ไอ
ทำไร่เงี้ย
มองเห็น
เขาจะทำไร่ข้าวโพดกับไร่ข้าวนะแต่ที่เป็นหลักๆจริงๆคือไร่ข้าว
มาเลย กล้องไล่
ไร่นั่นไงข้าวเราเห็นนะข้าวไร่
เราจะให้น้องเล่นเลยนะ
เขาจะทำแบบเนี้ย
อันนี้
คือข้าวไร่ทำเมื่อก่อนนี่ก็เห็นแม่ ที่เนี่ยเขาเล่าให้ฟังแม่
ดูเขาสัมผัสไม่งั้นจะมาบ้งดู
แฟนเขาเล่าให้ฟังบอก เมื่อก่อนนี่เขาก็ทำไร่กันนี่พอมีโครงการเข้ามา พอมีโครงการเข้ามาปุ๊บ เขาก็บอกว่าปลูกป่าปลูกป่าให้คนงานให้คนชาวบ้านปลูกป่าแต่พอป่าโตปุ๊บ ชาวบ้านไม่มีงานทำเลย หมดทันที แล้วก็พอพื้นที่พอชาวบ้านบุกรุกทำไร่ทำสวนปุ๊บนายก็ไล่จับ สุดท้ายก็อย่างเงี้ย
ก็อยู่ตามหากิน
หากินลำแพบ้างก็คือหากินตามป่าบ้างแล้วแต่นะ
นี่บางที่เขามีการเลี้ยงปลา
มัน
ทำกระชังเลี้ยงปลานู่น หน้าเขียนดินนู่น
มันไม่มีทางราชการเข้ามา ดูแลจริงจังนะ แบบแค่ว่าถ้ามาฝึกอาชีพก็มาฝึกแล้วก็ทิ้ง ถ้าที่มาอยู่ที่นี่นะ
ให้เขาว่าทำเป็นโครงการแล้วก็มาฝึกเสร็จเขาก็ไป
ใช่ ฝึกแล้วก็ไป
ที่ทางพวกเรานี่จะเป็นหรือไม่เป็นแล้วเขาก็ไม่รู้
ไม่เห็นมีอะไร ไม่รู้แล้วเขาไม่รับผิดชอบด้วยแล้วคนที่เขาจ้างมาก็ไม่รู้นะว่าคนที่ทำน่ะเป็นหรือไม่เป็นเขาไม่เคยสนใจเคยได้เข้าฝึกครั้งหนึ่งคือฝึก
อาชีพอะไร
ตอนนั้นเขาฝึกให้เย็บผ้า
จังแก่น
ครูมาสายหนึ่ง
น้ำหนึ่งเลย
มาสายแล้วให้เราเซ็นว่าเขาเนี่ยมาสอนครบนะ
กี่ก็มันแล้ว
ทำชั่วโมงนะ ถ้าเราเคยเก่งนะเราก็คะเคยสวย
อันนี้ก็อยากให้เล่น ปืนนี้เอากิ๊กอะ
แล้วได้แล้วเปลี่ยนเป็นเย็บผ้าเป็น
กิ๊กเอาปืนนี้เอา
คนที่ว่าเขาเคยเย็บหลายๆครั้งแล้วเขาจะเป็นแต่ถ้าคนที่ฝึกใหม่แล้วเขาจะไม่คอยเลยครูเขาจะไปหน้าเลย
ปืนก็เสียบเอาแป้งไป เกาะนี่ฮักหยาโอ้ดอมัน เจ้ายังเห็นเล่น
จะเป็นก็ช่างไม่เป็นก็ช่างกลัวเงินแล้วไปอ่ะนี่คือ ครูที่มาสอนการฝึกเสร็จแล้วเขาก็คือจะทำโครงการนี้นะแต่เสร็จแล้วเขาก็ทิ้ง ทุกวันนี้ก็ไม่เห็นไม่ได้อะไร
เป็นโครงการหลักๆนี่ทำก็ไม่มี
ไม่มีของ
ทำก็ทิ้งไปเฉยๆ
แต่ถึงเวลานี้ชาวบ้านเขาจะทำพอหมดหน้างานหน้าการเสร็จเขาจะปลูกฝ้ายแล้วก็ทำผ้านวมใช้เองในครอบครัวหรือว่าพอแล้วก็ทำถุง ยางใช้เองในครัวเรือนแค่นั้นเอง
ก็อยากรู้
ใครจะทำมั่งไม่ทำมั่งก็แล้วแต่ครอบครัวอย่างเงี้ยเพราะว่าสังเกตที่ว่ามาอยู่นี่นะก็ดู ภูมิปัญญาชาวบ้านถ้าไม่มีจริงก็ชาวบ้านเขาก็จะปลูกข้าวโพดทำไร่กินกัน
โมคะแบบนี้อย่างจังเลย
ก็จะไม่เดือดร้อนเพราะว่าไม่มีคนมารบกวนเขามากเลย
ถางอะไรมันก็ต้องถาง
ใช่
พื้นที่ป่าถางอะไรเขาก็ถึงจะทำให้
ถ้าปล่อยให้เขาทำเป็นพื้นที่จริงๆเขาก็ไม่ไปบุกรุกหรอกป่าน่ะ ถ้าว่าทางราชการไม่มากวนเขาก่อนนะ นี่กวนเขาซะก่อนนี่นา เขาเคยปลูกข้าวปลูกน้ำ เสร็จแล้วมาบอกปุ๊บพื้นที่เนี่ยออกได้แล้วนะไม่ให้ทำแล้วนะข้าว ปลูกป่าแล้ว
เมื่อก่อนราษฎรเขาก็ทำไร่ข้าวโพดกันทำกันเยอะได้กันเยอะรายได้ดีจังเลยเมื่อก่อนนะราษฎรไม่เคยจนกัน
ใช่ ผลสุดท้ายก็ออกมาอย่างเงี้ย รายได้ดี ไม่เคยยากจนรายได้ก็ดีเพราะว่า
รายได้ดี ก็มาทำมาทุกปีทุกปีศิษย์ลูกศิษย์หลานมาถึงปี35ไล่ลงหมดเลย
เขาไล่ออก
ไม่ให้ทำ
เป็นปลูกป่าไปหมด
ปลูกป่าให้ราษฎรมีวิธีหากินก็ราษฎรก็ไปบุกเหวเนี่ยเหวเนี่ยที่มองเห็นเนี่ยบุกราษฎรไปบุก
เขาบอกว่า บุกไง รายยังไงอะ
ยากยังไงก็บุกวันละ 70 บาท
รายได้แค่วันละ70นะ
วันละ70
มีในทุนมาป่ะมีในทุนมา
รับจ้างอะ
เขา
จ้างมา
ก็มาอ้างก็บอกว่าโครงการสมเด็จย่า
เขาชอบแต่พวกนั้นมาอ้าง แต่ก่อนอื่นนะแทนที่ว่าพื้นที่ที่ชาวบ้านเขาทำไร่อยู่แล้วน่ะให้เขาทำไร่กินต่อไป
โครงการสมเด็จย่า
แล้วไอ้ที่ว่าส่วนที่ว่าชาวบ้านไม่ทำน่ะปลูกเข้าไปสิป่าเขาอุดมสมบูรณ์อย่างเงี้ย
แต่ไม่ได้ปลูกนะที่ชาวบ้านทำไร่ข้าวโพดนะไม่ได้ปลูกปลูกสักไม่ได้ปลูก
เนี่ยถ้าเป็น
พอปลูกก็ตายเพราะที่มันร้อน
พอ เป็นป่าอย่างเงี้ยเอ้าคิดดูเสร็จแล้วพื้นที่ชาวบ้านทำเป็นเตียนอย่างนั้นอ่ะเขาไล่ออกแล้วบอกว่าต้องให้มาปลูกฝั่งนี้นะเอ้าฝั่งนี้เป็นป่าใช่ไหมชาวบ้านต้องมาถางทีนี้ก็พูดง่ายๆก็คือพองบมาก็กินงบกันฟรีๆแบบง่ายๆเลย
ก็เดินไปดูก็ได้นะที่ว่าเอา
ให้ชาวบ้านถาง ชาวบ้านถางอ่ะ
กล้า ไม้มาปลูกใช่ไหม
นี่ก็ได้ทำ
โครงการมา ก็มาเป็นช่วงๆตกมาเป็นช่วงๆก็มีคนรับเหมาอีกคนนึงคนรับเหมาก็เอา ชาวบ้านไปสัก10 กว่าคน เอาไปปลูก ต้นไม้ เสร็จแล้วต้นไม้ก็ไม่ได้ปลูกเอาไปทิ้งไว้ตาม ห้วยอะไปดูเถอะเป็นกองเป็นกองอ้าวองค์การมาคราวหน้าอีก ซ่อมแซมป่าไม้ เงินก็มาเป็นงบเป็นงบเป็นงบตกคนนั้นคนนี้สุดท้ายก็คนที่รับเหมาก็เอาลูกน้องไปปลูก4-5 คนก็เอาไปยัดอยู่ตามร่องปากน้ำ
แต่นี่ก็ทำ
ส่วนมากตัวนี้ก็จะมีปัญหากับเจ้าหน้าที่ของรัฐ
เจ้าหน้าที่ของรัฐ
เจ้าหน้าที่
กวนมากเลย ทำให้ชาวบ้านนี่ ลำบาก คิดดูนะ ไล่ก็ทำไม่ได้อะไรก็ทำไม่ได้ ถามจริงจะให้ราษฎรให้ทำอะไรกินต้องปล้นทั้งหมู่บ้านหรือเปล่า จริง นี่ตั้งแต่มาอยู่นี่3 ปีมองเห็นเลยบอกโหบอกแฟนบอกวันว่าโหลูกนี้นะไม่มาจริงๆอยู่บ้านสบายกว่า
โอ้โห
อย่างน้อยนะพื้นที่ความเจริญ เมื่อก่อนนี้ถนนเข้าลำบากกว่านี้เยอะ
จะเป็นแค่ไปปลูกข้าวมันก็ไม่มีไม่มาก
ไม่มาก
มากก็ส่วนมากปลูกเฉพาะกินอย่างเดียว
แค่กิน ใช่ไม่มีเสบียง
แล้ว
แต่
ข้าว
รายได้
แถวนี้ ไม่ใช่พวกรัฐบาลพวกที่ว่าโครงการป่าไม้ไล่นะ พวกปปผนะห่วงพวกฉีดน้ำ
ไม่รายได้หลักที่ว่าเป็นกอบเป็นกำที่มันเป็นค่าใช้จ่ายแต่ละปีช่วย
ไม่
ส่งลูกส่งหลานเรียนเนี่ยเอาเป็นรายได้ที่ไหน
ส่วนใหญ่
ไม่มีเดี๋ยว
ไม่มีหรอก
ไม่มีรายได้เลย
เดี๋ยวนี้นะส่วนใหญ่เขาจะปลูก
แต่ก่อนไม่มีแต่ก่อนเป็นกรรมมีเมื่อก่อน
ก็หากินกันไป
หากินก็ไปอย่างเงี้ย
หากินเช้ากินเป็นค่ำ
หากินเช้าหาเช้ากินค่ำอย่างเงี้ย
แต่ก็ ที่บ้านนั่นเห็นที่แถวบ้านนะข้างบนเขาจะก็ที่ข้างบนเขาจะปลูกข้าวแล้วก็ปลูกข้าวโพด พอเอาข้าวโพดออกปุ๊บเขาก็ปลูกถั่วนี่แหละคืออาชีพหลัก ถ้าลูกเขาคนไหนที่ว่าจะเรียนเขาก็เรียนทุนรัฐบาล ได้ทุนรัฐบาลเรียน
โกกะ เกะกะ
เขาก็เป็น
แล้วปลาที่เรา
โกกะ
หามาได้นี่ได้ขายไหม
ค่ะ
ขายมันราคาดีไหม
มันก็ ไม่นะ มันก็ขายก็เป็นช่วงๆ
กี่ขวบแล้วเนี่ย
เสียใจอ่ะ
เหมือนกัน
2 ขวบกว่า
ช่วงปลาถ้าว่าทำนี่นะ มันก็ได้ กูทำมากๆเข้าเอาประมง
ไอ้แลบลิ้นทำไมวะ
ตั้งข้อขึ้นมาอีกแล้ว ต้องมีกฎระเบียบขึ้นมาอีก
น้ำลายย่อย อย่าทำ
ทำอะไรก็พูดง่ายว่าเดี๋ยวนี้ยากมาก ชาวบ้านเนี่ยนะต้องทิ้งถิ่นออกหากินใน
อยู่นี่ตลอด
ไปที่อื่น
กรุงเทพ
บ้านอยู่นี่บ้าน
ทั้งๆที่ว่าเมื่อก่อนนี้ดูนะสภาพชาวบ้านนี่หนุ่มสาวเต็มบ้านแต่
แล้วที่มีโครงการของในหลวงโครงการอะไรภูมิปัญญาอะไรนะ
มาโห ยังไม่เข้าถึง ไม่เห็นมีอะไรมา
เศรษฐกิจพอเพียง
ยังไม่ถึง
ไม่ยังไม่
มันเข้ามาไม่ถึง
ขี่ตัวอะไร ตัวอะไรรู้ป่ะ
ไม่ใช่มันแล้วแต่ของแต่ละครอบครัวนะมีการปลูกพืชมีการเลี้ยงสัตว์ในพื้นที่ของตนเอง
ใช่ม้าป่ะ ใช่ม้า
มัน
แล้วมาก็เอง
ไม่มีคนสนับสนุนหรอกทำกันก็แบบทิ้งๆขว้างๆพูดง่ายๆเลยทิ้งๆขว้างๆอ่ะ
ไม่มีการ
ไม่มีการตามผลงานไม่มีเกษตรมาแนะนำไม่มีคนมาแนะนำ
เพราะเขาไม่มีนั่นแหละมีแค่ว่าเป็นนั่นแหละ มีคนสนใจคนหนึ่งนะก็ทำเป็นตัวอย่างให้เห็นมี ที่มีปลูกพืชมีเลี้ยงสัตว์มีอะไรเป็นพื้นที่เดียวกันหมดอะไร เลี้ยงปลาเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด
จะว่ามีก็คือชาวบ้านเขาจะเลี้ยงกันแบบอยู่ของเขาเองนะอย่างหมูเขาก็จะเลี้ยงกันกับบ้านเขาไก่เลี้ยงกับบ้าน คนไหนที่ว่าพื้นที่ราบพอขุดบ่อได้เขาก็คนไหนมีเงินพูดง่ายๆถ้ามีเงิน ถึงก็ขุดบ่อได้ คนไหนไม่มีเงินถึงก็แค่ทำไร่ทำสวนไปแล้วก็เลี้ยงสัตว์ตามบ้านแค่นั้นเอง นี่คือที่ชาวบ้านเท่าที่เห็นมา ระยะ3 ปีที่มาอยู่ที่นี่นะเท่าที่เห็นนะ
นึกว่าเราจะเศรษฐกิจมาซบเซามันจะไปกัน
ใช่แล้วรัฐบาลนี่จะคิดเลยว่าเข้ามาดูแลโครงการอะไรมา ก็ ไม่ได้เหรอ
และในช่วงหลังนี่ที่ใกล้การเลือกตั้งนี่มีใครมา แนะแนวให้การเลือกตั้งตรงนี้
แฟนเมื่อก่อนก่อนที่เลือกสวนี่แฟนนี่เป็นอาสาสมัครประชาธิปไตยนะ ก็ไปสังเกตการณ์ก็ สังเกตได้แต่เป็นเฉพาะหน่วยเลือกตั้งแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกันบ้างเราก็สังเกตเขาก็หลบเราซะ เขารู้แล้วนี่ว่าเราเป็นใช่ไหมนั่งโดอยู่นั่นนะใครมั่งไม่รู้มะหน้านี่โอ้โหจำก็ได้หมดหลังคาเรือนน่ะ เห็นหน้ามันก็เป็นนั้นว่ารู้ละ ก็ แต่สสนี่ก็เริ่มมาหาเสียงแล้วนะ
ส่วนมากจะเป็นพรรคทางไหน
จะมีอยู่คุณไทยรักไทยด้วย ของคุณชัยรัตน์มา
ลองดูหน่อยดิ
เวลาดึงเรียกมา
นอกจากมีชีวิตความไปอยู่อย่างง่ายๆแล้ว อาชีพส่วนใหญ่นั้นจะหนีไม่พ้นเรื่องของการจับปลา จากการสอบถามนั้น เครื่องมือที่ใช้จับปลาจะประดิษฐ์ขึ้นเอง เรียกว่าปืนยิงปลาที่เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้าน
พิ
เอ้หนึ่งเป้า
พิ ยาพิ
เสี่ยววะ
มันไม่พุ่งไปแล้วสายมัดมันก็มีอยู่มันจะพุ่งไปไหน
ก็นานๆจะยิงทีมั้งเนี่ย
เอาไปหาปลาก็เอาไป
อ๋อลงเรือไปด้วยถ้าเห็นปลาใหญ่ๆก็ ใส่ไปแล้วนะ
แต่เชือกนี่แต่
นี่เขาเรียกอะไรครับเนี่ย ปืนอะไรครับ
ปืนยิงปลา
ปืนดำปลา
ปืนยิงปลา
ปืนดำปลา
อันนี้เป็นอะไร
ปืนดำมันนี่
ปืนดำเนาะ
เนี่ยเป็น
ปืนยิงกันนี่
อันนี้เป็นฉมวก
อันนั้นยิงเอากะ
นี่ได้กี่ตัวครับอย่างเงี้ยได้กี่ตัวแล้วเนี่ย
ไปทีละตัว
ทีละยิงแล้ว
ยิงที
ยิงทีละตัวได้กี่ตัวแล้วเนี่ย
โอ้ ถ้าเขาทำมานานนี่เขาได้เยอะแล้ว
ถ้าเราเจอเยอะเราก็ได้เยอะ
เขาทำมาหลายปีแล้ว
เราก็ยิงบ่อย ยิงทีนึงเราก็ได้ตัวนึงถ้ามันยังไม่หนีเราก็ยิงอีกแล้วก็ได้อีกถ้ามือเราแม่น
แต่ห้ามยิงบนบกนะ
ถ้ามือเราไม่แม่นก็ยิงไม่ถูกก็ไม่ได้
เพราะว่าถ้ายิงบนบกนี่นะจะสะท้อนกลับใส่เราเขาจะพอจะยิงเฉพาะในน้ำ
นะ
อันนี้เอาตัวอย่างที่ไหนมาทำหรือทำคิดทำขึ้นเองครับเนี่ย
ทำเอง
ทำขึ้นมาเอง
คิดทำเอง
นี่ไง เห็นไหม จะสุดเลย ปลาติดแล้วจะดึง แต่อย่ายิงบนบก อันตราย
แล้วแต่เป็นบางวันเวลาบางวันเราได้ก็ได้
พี่ไปขายกิโลละเท่าไหร่ครับ
กิโลมันเป็นที่ปลารวมนะครับปลารวมก็ อาจจะถูกกว่าถ้าปลาครึ่งกิโลมันก็จะแพงกว่า
แล้วมันเป็นแล้วแต่ฤดูป่ะ
ครับถ้าฤดูหน้าปลาเยอะนี่ก็อาจจะได้ดีถ้าหน้าแล้งก็ปลาก็ไม่ค่อยได้
แล้วพี่เอาไปขึ้นท่าเขื่อนดินหรือว่าท่า นิคมลำน้ำน่านครับ
สองที่ครับลำน้ำน่าน
พี่แล้วช่วงไหนขายได้กำไรมากสุดครับคือราคาปลาจะดี
หน้าแล้งช่วงหน้าแล้ง
หน้าแล้ง
ราคาจะดีนะแต่หาปลายากหน่อยหาปลาไม่ค่อยได้ก็ราคาปลาจะดี ถ้าฝนนี่ปลาเยอะแต่ราคาปลาจะถูก
เอ๊ะถ่ายรูปหน่อยดิ
ก็จะถ่ายรูปเลย
ไม่ได้ถ่ายแต่รูป
อ๋อคนรอครับแล้วเขากล้องแล้วนะ
อันนี้ไม่ต้องรอเลยครับเนี่ยไม่ต้องรอเลย มันเป็นธรรมชาติ
เกี่ยว
เรื่องการพักอาศัย ชาวเรือนแพ จะจัดสร้างกันขึ้นเองจากวัสดุธรรมชาติทั้งหมด
เสานี่ก็ มันต้องทำเป็นอะไรเป็นลอดเป็นแวงอะไรก่อน
มันลอดเป็นแวงตัดสีใส่
บ้านเราเนี่ย
บ้านเรา
บ้านเราน่ะ
สร้างบนน้ำนี่ยากนะครับ
ยากกว่าสร้างบนบกไหมเนี่ย
เหมือนกันไม่ยาก หลังนั้นมันเห็นยากเลยนะ สร้างกันเอง ทำนี้ไม้ครบไม่ยากหรอก3 4 5 คนก็ทำได้แล้วจับเสาตีไม้ใส่
โอ้หลังนี้10 ปี นี่ก็จะนี่เพิ่งจะเริ่มทำใหม่แล้วครับเนี่ย
ยังที่เพิ่งทำมาเปลี่ยนมาเรื่อยๆครับเปลี่ยนมาตั้ง2 ปีแล้วเนี่ย
จมก็ถ่าย
ถ่ายออกอันใหม่ใส่ไป
ปูปลาแฮมตัวนึง ไหน ไหน
แล้วแพหลังนึงเบ็ดเสร็จนี่ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับเนี่ยอย่างเงี้ยยังเสร็จเลยนะ
ว่าก็เป็นหมื่นแล้วทำเองบ่ได้จ้างเขามาแบบว่าจ้าง
ก็เหมือนบ้านหลังเนี่ย
เป็นหมื่นแล้ว แต่มาจ้างเขาทุกอย่างเนาะ ตัดไม้ก็จ้างเขาทำอย่างก็จ้างเขาเราทำเองคนเดียวก็ได้เนาะต้องจ้างเขา จ้างเขาช่วย
แล้วไอ้พวกแฝกนี่ยาขานี่ยาขาหรือยาแฝกเนี่ย
ยาขา
ยาขา
เกี่ยวเอา
เอาไปหาเกี่ยวมา
ครับ
บางทีเราก็มาทำเป็น
กองทำเป็นแบบนี้นะเนี่ย
กองเป็น
ตับ
เป็นตับเอา มาทำเองนะ
ด้วย
ถือนี่ อันนี้ไป
เอาเนาะ
เดี๋ยว คุณนายอยู่ฝั่งโน้น
จานนึงเอาอีกถ้วยนึง
จาน
จานเอง
ไม่ได้ได้กี่เร็ว
ครับต่อแถวนี้เลยครับ
เอาหักแถวหักแถว
ทานก๋วยเตี๋ยวยังครับ เต้นเก่งในคนนี้
เลย ถ้ามันเปื้อนดินก็มันสกปรกก็เอาลิ้นเลียว น้ำตาลนี่ 3
ได้จัดทำป้ายชื่อ ทางเข้าท่าเรือน้ำลึกบ้านห้วยพึ่ง มอบให้กับ บ้านวังน้ำต้น
โอเค นี่ตัวนู้นตัว
วิดีโอ
อย่าบังอาจารย์สิ
ตูดมานี่มานี่เก๋ เก๋มา เก๋มานี่เก๋มานี่
สองหนึ่งเดียว
หัวหน้าหัวหน้า
ครับ
เอาตูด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 
ตูดบางกล้อง
เอาหนีตูดนะ
น้อง
อ้าวตูดอย่าหันโดนแดดนะ
ระวังระวัง
เดี๋ยวตูดโดนแดด โอ้น่าเกลียดนะ ตูดที่ไหนจะโดนแดด นะ
อ้าวนี่เอา
เอาเฮ้ยฝนมาอีกแล้ว
เข้าหมดเลย
เดี๋ยว
เข้าหมดเลยไม่ต้องเหลืออะไรไว้
นี่ยังว่าง
นวลก็วางไว้ตรงนั้นตัวเองก็มา
ผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่ไหนอ้าวโอ้โห
จานมาข้างหน้านี่เลยค่ะ
เจอไหมเจอผู้ใหญ่
นี่เป็นอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งเราได้ทำกิจกรรมร่วมกัน โดยมีท่านอาจารย์ โสพลอ้นชัยยะ และสจ.ทิติพรเขียวฤทธิ์ และสิ่งที่ลืมไม่ได้ กิจกรรมภาคกลางคืนก่อนที่จะระดมสมองระดมกำลังสมองในวันรุ่งขึ้นทุกคนมีความ ต้องการที่เหมือนกัน นั่นก็คือ บริโภคบริโภคแล้วก็ดื่มดื่ม ดื่ม ดื่มจน กระทั่ง หมดสติ นี่เป็นกิจกรรมหนึ่งในวิชาการสื่อสารเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นของนิเทศศาสตร์กศบป.รุ่น 12 ประจำปี พุทธศักราช 2543 และขอขอบคุณผู้ใหญ่เริ่มอินแจ้และคุณแม่ไว้อย่างสูงที่ได้เอื้อเฟื้อสถานที่และอาหาร ขอขอบคุณท่านอาจารย์โสพลอ้นชัยยะ ที่ได้ติดตามแนะนำการทำกิจกรรมครั้งนี้เป็นอย่างสูง